ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เผยความลับหมู่บ้านผมยาวมัดใจนักท่องเที่ยวด้วยวัฒนธรรมในประเทศจีน ที่หมู่บ้านหวงลู่ในเมืองกุ้ยหลินเขตปกครองตนเองกว่างสีจ้วงทางตอนใต้ของจีน ซึ่งได้รับสมญานามว่าหมู่บ้านผมยาวเนื่องจากสตรีกลุ่มชาติพันธุ์เหยาของที่นี่มีประเพณีการไว้ผมยาวโดยความยาวปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ 1.4 เมตรและมีผู้ไว้ผมยาวสูงสุดถึง 2.3 เมตร เคล็ดลับในการดูแลรักษาผมยาวของพวกเธอให้เงางามนั่นคือการสระผมด้วยน้ำหมักข้าวโดยใช้น้ำที่ได้จากการซาวข้าวมาต้มหมักไว้1สัปดาห์เท่านี้ก็จะได้แชมพูสูตรพิเศษของหมู่บ้านสำหรับการดูแลผมของพวกเธอจะใช้แชมพูดังกล่าวสระผมล้างออกด้วยน้ำสะอาดทำให้แห้งและหวีให้เรียบร้อยเคล็ดลับดังกล่าวไม่เพียงช่วยให้พวกเธอสามารถไว้ผมยาวสลวยได้เท่านั้นแต่ยังช่วยการพัฒนาท้องถิ่นด้วยโดยในฤดูการท่องเที่ยวจะมีการแสดงหวีผมให้ผู้คนได้ชมมากถึง10รอบเพิ่มความคลึกครื้นแก่หมู่บ้านแห่งนี้และช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ของผู้คนให้ดีขึ้นด้วยเส้นผมเส้นผมเป็นสิ่งหญิงสาวชาวเย้าหวงแหนเป็นอย่างมากจะไม่ยอมปล่อยผมให้ใครเห็นยกเว้นสามีและลูกของตนเองในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีหญิงสาวจะพากันมาชำระล้างเส้นผมที่แม่น้ำด้วยแชมพูข้าวและม้วนเก็บไว้เพื่อซ่อนไม่ให้คนทั่วไปได้เชยชมผู้ที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวจึงจะมีสิทธิ์ยนความยาวสลวยของหญิงสาวในวันแต่งงานเท่านั้นหากชายในหมู่บ้านหรือนักท่องเที่ยวตั้งใจจ้องมองหญิงสาวคนใดขณะปล่อยผมจะถูกบังคับให้แต่งงานกับหญิงคนนั้นตามกฎหมายและต้องใช้ชีวิตฉันสามีภรรยาเป็นเวลา3ปีแต่สิ่งที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงประเพณีเก่าที่ถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปีค.ศ. 1987 ปัจจุบันสาวชาวเย้าสามารถปล่อยผมต่อหน้าสาธารณะได้อย่างภาคภูมิใจช่างภาพก็สามารถเก็บภาพได้อย่างไม่ต้องหวั่นว่าจะได้ภรรยาแบบไม่รู้ตัวหญิงสาวชาวเย้าแห่งหวงลู่หมู่บ้านคนผมยาวที่สุดในโลกสามารถตัดผมได้เพียงหนึ่งครั้งในชีวิตคือตอนอายุ 16 ปีซึ่งเป็นเวลาเดียวกับการมีคู่รักได้แล้วในช่วงวัยเด็กก็คงต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นคนมัดมวยและสอนเก็บผมไว้จนถึงวันแต่งงานก็จะมีการหาสิ่งของมาประดับทรงผมเจ้าสาวและที่สำคัญที่สุดหมู่บ้านคนผมยาวที่สุดในโลกแห่งนี้มีการออกแบบทรงผมแบบต่างๆเพื่อระบุสถานภาพทางสังคมเช่นคนที่พันผมไว้รอบศีรษะหมายถึงผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูกคนที่ทำมวยผมเล็กๆไว้ด้านหน้าหมายถึงหญิงสาวที่แต่งงานและมีลูกแล้วส่วนคนที่ใส่ผ้าโพกผมหมายถึงสาวโสดที่กำลังมองหาคู่รักเท่ากับว่าตั้งแต่เกิดจนเติบใหญ่สาวเย้าคงม้วนมัดกันจนคล่องถ้าลองโดนตัดผมสั้นคงเหมือนขาดอะไรในชีวิตอาจถึงขั้นเดินไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด